หูหนึ่ง
เอา
นี่หูหนึ่ง
เอา
นี่หูหนึ่งมาลัดซอยนี้แม่น้องไฟอันนี้แม่น้องไอเด็มหูหนึ่งโดด
เอา แล้วเอา
มันอยู่เป็นครูคือกันพี่น้อง
นี่ออกมา
อ้าวนั่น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 
โอ้ตัวใหญ่คือกันปาด
ไงบ่ไง
ปาดพี่น้อง
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
หนาวในตู้อยู่ใส่ขัน
โอ้ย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 
ยัง
หมักฮุ้งพี่น้องหมักฮุ้ง อ่ะสวัสดีครับพบพ่อกับ EP 2นะพี่น้องเด้อ EP 2 EP 2ครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
ไม่เสียโอกาสไม่เสียเวลาพี่น้องสวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
บ่แม่นญาติกบมันหีจากซั่นดอกว่าโอ้ยทองเฒ่าสีชมพูออกงานครับพี่น้องมื้อนี้
จ้าสวัสดีจ้า
ฮะ
เอากูไปกัน
เอาไปหันไฟเกินพี่น้อง
ยันมันออก
ไปเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอลกบสายกบสายเขียดครับว่าหันสายแม่เจียเต้าและสายป่าครับวันนี้
ผู้ใดเรื่องประกอบขึ้นมาใหญ่ค่ะ
คุยว่าพูดว่าเขาว่ามันห่านเอามาไว้นี้
แม่น้องไผ ได้เอาประกอบมาบ่เนี่ย โอ้ย
ขอว่ามันไข่ห่าน
ไป
เอาถอดเอากูตีอีบูดอ่ะ
กอดอยู่
มาเด้อมาเด้อทีมงานหามือที่จากเด้อ ไปครับพี่น้องมื้อนี้ใส่กบใส่เขียดไปนี่แม่มันศิลบ่ได้มาเด้อพี่น้องเอ้ยแม่มันศิลยากน้ำลูกเต้าเดาได้ครับพี่น้องมื้อนี้ เทิงอายหน่อยอายใหญ่ เอาหาอันฝุ่นให้ลูกชายใหญ่สิไปส่งครู่พะนะบ่ได้มานำแม่มันศิลมื้อนี้ หารุ่นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานครับมื้อนี้หมันเอาหมันได้บ่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้รุ่นกันอีกสียาวๆจังน้อยครับ4 50 นาทีพุ่นละไปหันบ่ได้อะ เอาตัวเลขแห้งมันครับผู้ใดที่พ่อว่าพ่อเพชรสีได้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สายกบสายเขียดครับพี่น้องมื้อนี้สายปลาก็ได้มาแล้วสายแมงกีเต่าก็ได้มาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เอาจัดไป
ได้ละกระตั้ง
แม่ยังพอเราที่คือถามหากระสัง
แม่น
กระตั้งอยู่ใส่พี่น้อง
โอ้ยมันได้ถามหากระสังแล้วที่นี่
นี่แม่น้องไอเด็กสองหู
ใช่
นี่หูหนึ่ง
เอา
นี่หูหนึ่ง
เอา
ใส่
นี่หูหนึ่งมาลัดซอยนี้แม่น้องไฟอันนี้แม่น้องไอเด็กหูหนึ่งเลยนี่อย่าหามให้มันโดดเด้อ
เอา
หามให้มันโดดนั่นละ
โอ้ยแมนแมน
แม่นนี่หูหนึ่งนี่ได้
เอา
แมน
แล้ว
สิโดด
พี่น้อง
นี่พี่น้อง
ได้กันไหนนิ้วสีไงอัดหูมันไว้
หามให้มันโดดเด้อจับซอยนะ
มึงนิ้วนึงแต่นิ้วสี่ก็ใหญ่กว่าวัน
หามให้มันโดด
ง่ายมาแล้วเอา
มันอยู่เป็นครูคือกันพี่น้อง
นี่ออกมา
อ้าวนั่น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 
โอ้ตัวใหญ่คือกันปาด
ง่ายบ่ใหญ่
ปาดพี่น้อง ไงบักไง
เอา
กระตั้งมาแม่บ้าปุ้ยใส่ละ
มาจับแห้งบ่ได้เอา
ใส่ละกระสัง
แต่สร้างเอาเสียไปใส่ละ
มีตู้กระสังมานำแน่พะนะอยู่ไสบุ
พี่น้อง แต่สร้างอยู่ใส่
อยู่รอบวกน้ำได้แต่เก่า
เอา
เอา
กระสังเสียติ
ว่าไปตะยานแต่
จับเนี่ย
เอา
พี่น้องแต่สร้างผู้ใดเป็นผู้ว่าง
ก็ถือมาว่างไว้ใส่
ไว้
เดี๋ยว
เอา
พี่น้อง
เอาอีกแล้ว
เอา
โอ้ยพี่บ้าปุ้ยเน็กมันจะมาขี่แตก
เอา เอา
พี่น้องเอ้ยเนี่ยอยู่นับกันสาม
สามตัว
สามตัว
โตพูดน่ะป้าดโอ้ยมันอยู่นับกันแม่น้องไอเอาขาเข้าเน็กมัน
อุ้ย
ก็จื้อนี่
เอ้ย
เห็นมั้ย
แต่เอากระสร้างเดี๋ยวมีตู้เห็นปะ
ว่าเห็น
เดี๋ยวไปน้ำหาก่อนพี่น้อง
ว่าสิเมารถหาจื้อสิว่าจังซั่น
อยู่นับกันสาม
เอาไว้ที่ใด
นี่มันเคลียร์เฟี้ยงถมหรอบ่
โต บ่เด้ไฟผู้ถือ
เอาพี่น้อง
แม่นอีหลี
นั่น
อยู่หม่องเดียว
คอยว่าแล้ว
อันนึงเอาเข้าเนี่ยเล็กไว้มันละบ่ไปเดี๋ยวพี่น้อง
ไปยังไงมันวิ่น เกียร์เฟี้ยงถมกับสร้างหาไ่เห็น
นี่พี่น้อง
เอาสามตัวลงไปครับพี่น้องมันเอา
สามตัวลง
ตัวใหญ่ได้เขียนโม่ซ้ำกบหน่อยพอแล้ว เอาหาอีกหาอีกพี่น้องเลย มีนี่แม่มันสินบ่ได้มานำเด้อพี่น้องเลยติดทะลุ ปะทั่ว มันยังไม่ตัว
พ่อแมน
โอ้มันรุ่นคักรุ่นเนี่ยตัว เอารุ่นต่อไป นี่ละกบกบ
ไม่เอา
เดี๋ยวกบออกจากนี้
ออกสิ
กบออกกบออก
ออกไปใส่
นี่แถวแถวนี้ละแถวนี้ละ
มาหาใส่กันเนี่ยประตู
นี่แถวแถวนี้ละ
มาหาใส่เนี่ย
นี่มาคอยเน็กไว้นี่
ไหนล่ะ
นี่ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
ว้าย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 ประตู
เฮ้ย นั่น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 
ใส่ละประตู
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวได้อย่าติง
เอานะพี่น้องมาเนี่ย
โอ้ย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 
อย่าติงอย่าติง
เอาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยพูดเลย
โอ้ยอย่าเสียมันเสียเด้อ
เขาไปพุ่นเขาไปพุ่น
มันอยู่ทางในมันอยู่ทางในนี่ละเอา
พี่เอ้ยอย่านั่นแนม
เอานี่
นั่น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 
นี่
นั่นนั่นนั่นเอ้
พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พ่อปุ๋ยพ่อแม่ตู่เป็นผู้นำเอาได้
เป็นได เป็นได
ฮะแม่น้องไผพ่อ
เฮ้อเอาไปอีกพี่น้องมึงตีแล้ว
ไปเบิ่งทางไปเบิ่งทาง
เอาเอา เอา เอา เอา
นี่ไง
ใส่
มีหมูบ่
ใส่
นี่เราหวยผู้ยุอยู่
อ๋อควายติ
เอา น
ปาด
นั่นพี่น้อง
าน
ตัวบักใหญ่
พุ่น
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
เห็นบ่เบาปุ้ย
ปา ด
เห็นอยู่ เอาบาน
นี่
เอานั่นพี่น้องเอ้ย
หาหมูมันก่อน
เอ
ปวด
ปาด
เอา
มันหันหน้าไป
วน
นั่นโอ้มันของไงคักแม่เด้
ทางพุ่น
เออมันของง่ายกับมีตัว
นี่ มันไปทางอื่นหรอก
เอาเบิ้งของมีตัวมันแน่นั่น
เอานั่น
วน
นั่นโอ้ตัวใหญ่เด้บ่ปุ้ย
ลงไป ซับสร้างหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้ เอา หาอีกพี่น้องเลยโอ้ที่สีฝุ่นไม่ตุ่มอยู่หาหมองเก้าฝุ่น
ถ้าไปมันเข้า
หาลุ้นกันครับพี่น้องมันจะค่อยได้ค่อยเป็นไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาหอบสิบ่ว่าได้ปุ๊บได้ปั๊บแล้วแนวกบเนาะพี่น้องเนาะมันก็ลีคือกัน เพราะแต่ว่ามาหาโลด เอามันออกไปแล้วมีตู้อย่าเพิ่งหาต่อหมองเก้าอ่ะ เฮ้อ โอ้ย
มองกบนะ
ใส่ หมองมันออก
นี่มาเบิ่งว่าปุ้ยนี่
ก็มันก็ออกหันละประตู
นี่ห่วงบักหอย
บ่ให้กบ
นั่นเนี่ย
ให้กบแล้วนั่นน่ะนั่นมันออกใหม่ๆอยู่
ที่ เฮ้ย
มันออกว่าง2 โมงเช้า9 นาฬิกาเฮ้ยแค่นี้โม่ไม่เอาไปใส่ละ
เอ๊ะว้ายใส่ล่ะใส่
เอาไปใส่ละมีตู้
เดี๋ยวเขานี่เดี๋ยวเด้อ
เอา
เขาเห็นซ้ำ
ตะเงือแต่หินี่
เดี๋ยวเร็วข้างเนาะ
โอ้ย ทำโทรทัศน์พี่น้องเอ้ย
เร็วคักเลย
บ่เห็น บ่
ลงอยู่แหม เดี๋ยว
ไว้ครับ
นี่ที่นี่มันตรงนี้ นี่
ใจ
แม่น
ขอให้เน่า เอาหาอีกนี่ตู้ หาพี่น้องหา ไปแล้วครับบาทนี่พี่น้องเอ้ยไปหอดคนหอดหมา ยานะดินเหรอเจ้าสิพอตะละตูนี่พอแห้งเด้อ อ๋อหยุดนะดินนะ ไหน
เดี๋ยวขึ้นมาไม่ตัวนี้
ใช่
หยุดเด้อดิน
นี่
เฮ้ยมันตื่นเจ้าห้องอะเดียวเฮ้ยพี่น้องเห็นบ่
นี่ เห็นบ่ เอ๊ะ
ขึ้นมาไม่อยู่
เรียบร้อย โอ้ย
เกือบมันไปก่อนนะนี่
เออเดี๋ยวมาสั่นแล้ว
นี่ได้เยี่ยมบ่อยเด้อ
เอา
เดี๋ยวโม่
เจ็ดนี่โม่ อ่ะคอยได้คอยไปดอกพี่น้องเอ้ย
มันค่อยไปมันต้องได้แท้ละหลายคนตัวนี้
โอ้ยเรามาใครแล้วก็ตัวเอื่นบอกพยาบาลประกาศไม่อีกอ่ะ
เหมือนมา
เดี๋ยวมาหาซอยกัน
เข้ามาแล้วก็บ่มาแล้วว่าได้หลายแล้ว
โอ้ย
<laughs> มา
บ่ได้หลายอย่างเด้เราขี้คร้านหาลูกเราเมียแล้วเนาะ
ลูกเมียแล้ว
ลูกเมียแล้ว
<laughs> เอา
ไปดอกเด้อมื้อนี้
ก็สิเอ็นอยู่หมู่อยู่นี่จะสิได้กินบ่ได้กินได้บัดนี้ติ อ่ะหาไปพี่น้องเอ้ยหากบได้ไงเด้อพี่น้องเนาะมันก็หา
ลากไปได้ก็ได้หาให้
ยากเติบหนึงอยู่เด้พี่น้องเอ้ยอย่าว่าสิพอแต่ละตัวนี่ ไม่นั้นอีก
นั่น
ได้บ่
เจดิโม
เออเก็บไปอ้อมเสียมหยังตัวนั้น
นั่น ของเสียบเนาะ
บ่ได้ได้ไตเหลียวหลอกๆบ่นั้นฝ่ามือแย่เราฟาดเอา ดังตุบโลดเฮ้ยบ่แม่น
ฮะ แม่นบ่
เฮ้ยเป็นหยังบุ
ว่าแม่นๆอยู่นะ
เขียดอีหยังอีก
เถี่ย เจะดีแอบ
เออเอา เขียดอีแอบ
แม่เพราะว่าที่มันห้องดังๆ
มันห้องว่าจั่งใด
ห้องวางได้ก็ตาม
เอ้า มีการมาจำเพิ่นมาเว้าอย่างดีเพิ่นเป็นโง่ขาเพิ่นว่าห้องว่าจั่งใดล่ะซ้ำติ เขียดนี่
แอกแอกแอก
โว้ย
ห้อง เออเขียนดีห้องแอกแอก
โอ้ย
ย่ำขึ้น
เอายามคืน
เบิ่งห้อยมันออกนะ
กบอ่ะ เห็นบ่พี่น้อง
ไม่เนาะมันได้ดอกแหน่
เนี่ยนี่เป็นเพิ่นเป็นผู้มาหาอยู่นี่บุ
เอา
อันนี้เสียงแอ้แก้ก็แสดงว่าเขียดอีน้อยเด้อพี่น้อง
มันบวก ก่อนมันอยู่หม้องใดเอาบวกก่อน
เอาหาเลาะหาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยคอยได้ไปดอก
ห้อยจะห้อยยังไง
แต่ทีละตัวสองตัวตื้นกันไปครับพี่น้องหากบง่ายๆเด้อน่าตีเสียงอ่ะ
บ่
แม่ใหญ่ตัวมาเบิ่งตัวนี้แล้วบานเนี่ย
ฮะ
เอาแล้วพี่น้องบานนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
มามามา
เฮ้ย
จังสี่ละกันไผถือกล่องมันพอดีดี
ปาด เฮ้ยมีตัวเอาซะเถอะ
ปา ด
เอา
ปาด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 
พวกนางเฮ็ดเขาเมาหน้าตาเหลี่ยมเมาๆอยู่เพิ่น
เออ เอ้ยมาปุ๋ยอะจังสี่ละกันไผถือกล่องมันพอดี
ว่าน่ะเย้ แน่แน่น
พี่น้องโอ
ดีพี่น้อง
าน้
ยพี่น้องเอา
เอา
ปาด
พอแต่ละตัวปันพอทองคำพี่น้องเอ้ย หาอีกหาอีก
กันพ่อนี่
เห็นโหลดเด้
ดินตื่นเต้น
ดีใจเนาะ
เราเบิ่งซั่นแหล้ว
ตื่นเต้นพี่น้อง
ก็ถ้าพ่อบ่ได้เห็นมานั่นจะเป็นจังได
สั่นค่ะสั่นเด้
เราเบิ่งซั่นแหล้ว เอาหารอเบิ่งอีกบ่นี่นี่ล่ะมีแต่ว่าสิบ่ได้กินบ่ได้อ้อมข้าวเปียงบาดเนี่ย ผู้นั้นพ่อผู้นี้พ่อตื้มกันไปทีละตัวสองตัว เอา
เรียนน้ำมูถอดมาบ้างกับบุญ
โอ้ถอดเอากินก็ถอดส่งแล้วถอดผ้าถอดอีบูทไปถอดส่งพะนะพี่น้องเอ้ย เอาหารอเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แม่ตัวมาเบิ่งอันนี้บาดนี่พอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตาเหลี่ยมเมาๆเอ้ยเพียง เอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
กบตัว เอาเบิ่ง ของแท้
ตากล้องนี่ตาดีเถอะพี่น้อง
เห็นบ่มีตัวเห็นบ่
เห็น
ที่ละไปว่าถือกล่องบ่เห็น
บึบ
เอ๊ะหยังน่ะจับในเบียง
โอ้ยจะไปโอ้ยเราหยอกมาเล่นอยู่
เฮ้ย
อยู่ปูอยู่
นั่นน่ะ เราเห็นขี่โผล่แล้วเรามือต่อยเหรียญอยู่พุ่น
ต้องเบิ่งทางหัวทางหาง
น้อง
เออ
ของให้จด
เอา
น้องหาน้ำแม่พี่น้อง
มันบ่มีเวลาได้เข้าดอกเพราะว่า เที่ยงพากันปีนไปปีนมาอยู่
ปีนไปปีนมา
เอา
ปีนจนมันวิ่น
โอ้หมานเราได้บ่ปุ๋ยเต้นดงดงเด้งเด้งดอก
โอ้ย ห่วยมันแม่นกบตายเนาะมีตูเนาะกบเป็นเนาะ เอาหาอีกพี่น้องหาอีกพอได้อ้อมแล้วละบาดนี่ เอา
ตอนแรกมันสิบ่ได้คำลงคำลง
อ๋อ
คนแล้ว
ยัดบ่ได้กิน
เอาโอ้ยมันติจุกแล้วมีตู้จะคือแข้งคักเลย
หลายอยู่บ่ปุ๋ย
เสียงตกลงข้างนี้ดังตุบโลด หาลุ้นกันอีกครับพี่น้องบัดนี้พอได้ป่นพอได้อ้อมพอได้แก้ว ป่น ห่วยนี่เตะไม้เด้อมีตู้ ป่นอบย่างใส่อั่น ผักกะเดาแหมกินกับผักกะเดากินกับแห้งๆแหม
กินกับผักกระเดา ปนใส่ผักกระเดา
บ่แม่นป่นใส่ผักกะเดา
กับผักกระเดาพี่น้อง
ว่ามันสิแซ่บมันสิป่นผักกะเดาใส่แต่ว่าเขียวอีหลีอยู่ติ <laughs> หารุ่นนี้พี่น้องบัดนี้ ผู้นั้นได้ผู้นี้ได้ครับตื้มกันไปแต่ละตัวสองตัว ไม่ใช่ตัวมาเป็นอะไรอีกบาทเนี่ย เฮ้ยพี่หอนแม่กิน
ใส่
พี่น้อง
เตา พวกน่ะพวกน่ะพวกน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นางเขาเมาอยู่พุ่น
เฮ้ย
เฮ
ป้าปุ้ย
นาน
้ ยบาทนี่
เฮ้ยพี่น้อง
เอาเอา
มันอยู่น้ำขี่คุ้ยเอานี่เอา
เอ้ยมันอยู่ไหนล่ะพี่กล้วยติพี่น้อง
มีตัวว่าเมียว่ามาผัวกับหมานพะนะเอา เอาละบาทนี่หมานพี่น้องบาทนี่
มันล่ะพี่น้อง
เอ๊ะตัวที่น้ำคนเบ้าปุ้ยดอก
เป็นห้อยบ่นั่น
นั่นบ้าปุ้ยบ้าปุ้ย
นี่เป็นห้อยบ่นั่น
เอ๊ะแมนแมนแมน
เฮ้ยเฮ้ยแม่นบ่
แม่นแม่นนั่นเด้
แม่นบ่ นี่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 
โอ้เตี้ย
กบเอ
นั่นแม่นบ่
นาน
้ยอยู่น้ำกัน
เฮ้ยพี่น้องแม่น้องไอ้ได้เด้อตัวนี้
เอาเอา
แม่น้องไผเคลียร์บ่ทันได้แล้วข้าว
แม่น้องไอ้ได้เด้อตัว
นั
กบเขา
นี้อ่ะพี่น้องเอ
่นเอ้ย้
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งอีกเบิ่งอีก
นี่ได้ง่ายหนึ่งมันหยังจังซี่นี่
มันต้องมีอีกมันต้องมีอีกขออันนี้ก่อน
แม่ตู้ต้องรัดทางนี้ก่อน
มันต้องมีอีก
เอาละกันมีตู้
มันต้องมีอีกมันต้องมีอีกพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวอย่าเผาลูกขาสิลม
นั่น ดึงเฟี้ยงก็หงายหลังต่ำมึง
ดึงกันจน
เอาลองมึงเสร็จแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ขา โอ้พี่น้อง
หูบสีมันหมานครับบาดนี้
โอ้โอ้ พี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่ดีดอก
ลืมมองหันแม่นี่
เดี๋ยว
แจนี่
เนี่ยบ่ได้อยู่ดีดอกพี่น้องเอ้ยเฟี้ยงแถวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปไปจ้องจ้อง
เอามันหมานครับมื้อนี้ ทีมงานหากบหาเขียดกับพี่น้องมื้อนี้
นะพี่น้อง
โอ้ย ขอบตะมันนั่งหยังนี่นั่งกูดจูดกีดกีดด้วยพี่น้องเอ้ย มันที่เป็นตาขี่โผเผาๆใส่แล้วมีตู้มือไปต่อยเหรียญ แม่นหยังล่ะสูคือว่าเนาะเนี่ย เวียงไดกูคือหาทุกข์หายากคือว่าเด้เนาะ เป็นตามีอยู่เด้อย่ากรีดโพดนั่น
อันละ
เออ
นะพี่น้องเดี๋ยวสิไงเบิ่ง
เอา
ไม่ถึง
ให้ขึ้น ไปที่ยางหนีติ มีหยังบ่ เป็นตามีอยู่เด้เนาะ
เนาะเอาซองเบิ่งกันนะพี่น้อง
พี่น้องพ่อละมันเรียกเนี่ย
ซองมึงอยู่มีแต่ก้อนขี้ไถเลยนั่น เอาตบห้อยตีนแม่น้องไอ้ละเลดเฟียดยื่น เอาหาตัวพี่น้องเลย พูดนกมันว่าจี้จี้จี้จำจี้จำบั่มมานะมีตัว นกมันห้อง เอาหาต่อหาต่อพี่น้องเลยพอได้ป่นในแก้วครับใส่กบใส่เขียบเฮ้อแม่เราบ่
มาเบิ่งผู้นี่ก็ได้
ใส่ใส่ใส่
ใส่ นี่
เอา
มันออกละตีไง
เอา
เห็นบ่
มันก็น่ะ
เห็น
ไงมันก็น่ะไงมันก็น่ะ
เอาลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกันครับพี่น้องเอามีบ่มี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 
โอ้ยโอ้ย โอ้
โอ้
ย
ย
พี่น้อง้
โอ
เอา
ย
ย
เสียดายแท้รุ่นยาง้ค่ะ
โอ ยหูออกซื่อๆตุ้มหมู่เจ้าก็ไม่ตุข่อยรุ่นคักรุ่นแน่เนาะสิว่าเนาะ
หูจองปองมันออกปองแล้ว
ผู้ข่อยอมคำเขาไปดูดกินจนว่าน้ำเหมือข่อยก็อยากรุ่นน้ำบ่สิว่าเด้ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องมื้อนี้
เอามัน
ทีมงานครับพี่น้องหากบหาเขียดครับพี่น้องหากบในไงเฮ้ย
เฮ้ยไม่ยัง
แม่นยัง ไปแม่เฮ้ย
ไปแม่ยัง
กบไปนี่ละกบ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 
โอเค
กบ
เอออยู่หันละประตูก็เห็นเด่นมาอยู่
เห็นไหมบ่
เห็น
กบเด้
นี่ละมาทางนี้ละ
กบเด้
เออก็เห็นเป็นเขียดเด้
นั่นละ บ่เห็นตัวดำๆคือกบอยู่
เนาะมันตัวดำนี่ละนั่นนั่นนั่นเอาไป
ใส่ละ ใส่ละ
นั่นนั่น
นี่ที่นี่ละ
ใส่ ใส่
มองนี่ละ
เอาจะคุบมือกันเฮ้ย
ใส่
มองนี่ละอะไรละ
เออ
นั่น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 
เอาออกเอา
ไม่กบก็เขียนนี่เนี่ย
ไม่ยังกระซากูไงเอาอย่างเดียว
โอ้ ตามเรา
ยังกระซามเดียวกูเป็นผู้พ่อเอ้ย กูคูบก้อนแหม เอา
พี่น้อง
เจ้าซะนะเจ้าว่าเจ้าช่วงนี้เจ้าญาติเลยเพราะว่ามีมือเดียว ญาติเลย
ยายตู่ ยายตู่ได้เนาะ
เอ้ยอีกสองมือยังน้อยงัดมือเจ้าลมหงายจ้าดาเถี่ย
ยายตู่ได้ได้
เอาฟ้าเอาฟ้าญาติช่วงมีมือเดียว อีกมือเศร้านี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้เอาเราก็ใส่ช่วงนี้เราไม่ใช่ตัว เห็นบ่เรานำคุ้มเลยว่าหันนี่ ยังก็สู่กูสองมือบ่ได้แท้ละนะว่าเด้เนาะ
ได้อีหลีเราจนหมดไหม
พ่อหู้อีกแล้วป้าปุ้ย
เอารุ่นนี้เลยเตี๋ย
พ่อหู้
โอ้ย
นั่นน่ะ
มันออกได้ยังกิด
นี่
มันออกไปแล้ว
โอ้
เอา เออน้ำบกไหมมันจะอยู่แถวนี้ละประตู
ฮะ
น้ำบกที่หลังแถวนี้พ่อเที่ยหาเลยแต่นี่หมดงานนี่
นั่งกัน
เออเราจะเจอที่เรื่องใดทันละ หารุ่นกันพี่น้องเอ้ยแฟนครับสุหมองสุบอนครับสายกบสายเขียดเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดเป็นหนาไปเลย
ทีมงานก็เอาอาน้องนุ่งสุขุสุคนครับภาคนี้ภาคใต้ภาคอิสานนะพี่น้องเด้อเอาหรือว่าสปป.ลาวครับเมืองนอกเมืองหน้ากรุงเทพกรุงไทยครับ เอายาโสปัตตานียาโสธรครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไรมันครบแบบ73จังหวัดหมด
ห่วยมันบ่ครบข่อยจำบ่ได้ครับ
เสีย
เอา
สวยในบ่ปุ๋ย
ไม่ตู่เป็นตะพ่อแต่ไม่ตู่
จังว่านั่นล่ะ
เป็นตะพ่อเป็นตะมี่ได้แถวนี้
นั่นล่ะ
เอามีตู่เจ้าก็เชี่ยงดูแท้
พี่น้อง
เอา
จู่เบิ่งแต่จะตั้ง
โอ้ย มันสิมานบ่นอก็สิว่าได้เนาะเราเทียนแล้วเทียนอีกอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาจักเล็กจะเข้าครับพี่น้องบาดนี้
เอาแกงนี้ก่อน
มาน
หมองมันจุ่มๆนี่เนาะ
มาบ่ได้ก็ได้บาดนั้นพี่น้องเอ้ย นำมามีตู่ เปิดแล้ว
บ้าปุ๋ยครับ
แม่นหยัง
นั่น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 
นั่นเดี๋ยวห้อยนั่นนั่น
นั่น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 
โอ้ยแหงงงอยู่พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นั่นนั่นนั่นพี่น้อง
เออเห็น
เอ๊ะเห็นเห็น
เอาเมียงมีตู้คือไม้ทางมาทางนั้น
มันต้องมีหมูดิ
เอามันหันหน้ามาทางไหน
ต้องมีหมูน่ะพี่น้อง
บ้าปุ๋ยตรงนี้ก็ดีใจหมด
ประตูได้ยังไง
เฮ้ย
นี่ไหม
ยังไงบักหอย
เห็นแล้วเด้อ
ไหน
วางครบ
โอ้ยไงบักหอย
เอาลูกยัง
เอาแล้วแต่เจ้าแล้ว
เอาถอย
บ่ถอยบ่ได้เราสิดึง
ต้องอยู่แถวนี้ล่ะ โอ้ยมันนี่ละ
อิหยัง
ว้าวนี่ในมือข่อยนี่
เห็นหมอกบ
ในมือข่อยนี่
ญาติไม่ตู้แล้วมีมือเดียวตัวเดี๋ยว
ใส่เดี๋ยวเด้อ เอาโลด
ญาติเลยไม่ตู้
เขียดอีโม
โอ้เขียน
นั่น
เอ
โม่
นี่
า
ได้อยู่พี่น้อง
ตื่มกันไปพี่น้องเว้ย
เดี๋ยวก็ได้อยู่
เขียนโม่กับพ่อตัวหน่อยดิ
ให้เราบังเสร็จแล้ว ได้โอกาสญาติดึงอย่างเดียวเด้อไม่ตู้ไม่ใช่ตู้อีกแล้
มาแล้ว
วบาทเนี่ย
เฮ้ยใส่
นั่น
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่เตี๋ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย แม่นอีหลีแม่นอีหลี
มองนี้มันแม่น
เฮ้ยตาเหลี่ยมเมาๆอยู่นั่น
พี่น้อง
ลากไปน้ำเนี่ย
น่ะ
ลงบักเลิกเลยแหม
มันต้องมีอีกมันต้องมีอีก
เอาหา
ป้าปุ๋ยถึงตาดีครับ
เฮ
หา
ปานนี้แต่ลงเนี่ย
้ย
แม่นยัง
ป้าปุ๋ยว่าพี่น้องเบิ่งไงมันแน่
เบิ่งอยู่พี่น้องเนี่ย
เอ้ยเบิ่งพี่น้องไงมัน
กันละมันลัดหนา
เอา
มองนี่มันชุ่ม
อีก มาใส่บอกให้มันลัดหนา
บุ้
มัน
ย
ป้าปุ๋ยได้ไหม
สิเปิดไปอยู่
เอา
เนี่ยสิเปิดไปกันบ้าปุ๋ยแล้วพอเขาก็ต้องพอแล้ววะ
อีหยังวะพี่น้อง นี่สั่นแล้ว
มันลัดหนาเขา
เอา บ่นี่บ่เล่นบักลาดหน้าตัวคัน ยินบ่พี่น้อง
โตนั่นต้องเป็นของข่อยเพราะว่าหนาของข่อย
หน้าไปหน้ามัน
อันเอ็งสั่นแล้วไปบอกมาเปิดก้อนพะนะ เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
หนาวในตู้อยู่ใส่กัน
ยังเขาล็อกเขา
โอ้ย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 มันยังอีกว่านี่
ยัง แม่นยัง
นี่มันเกียดโอ้ย
แม่นี่ยัง
นี่มันเกียดดีจ้าบ่
เอ้ยยัง
ยังเป็นหลังเนาะเออ
เปี้ยงสิ
ยังเขาลังเขา เฮ้ย
เปี้ยง
ใส่ โอ้ย
ไปแต่ละ
รอหมูตื่นน้ำเนาะเฮ้ย
สร้างสถานการณ์อยู่เรื่อยเว้ยบ่แม่นเราพอออกจากนาจากผู้อื่นเราสิไปหากบนาผู้อื่นนี่เราหลอกออกจากนา
มันไม่น่าจะของ
บ่
หนาว
ตู้กะตัน
มันสั่นแล้ว
หนาว
สร้างกระแสอยู่เรื่อยเด้อเรานี่ มันสั่นแล้วบ่ให้ลัดนา
หนาไปหนามัน ตัวนี้มันเป็นของข่อย
เอาหาต่อมานี่
พอมันหนาข่อย
หาต่อพี่น้องหาต่อ
หาต่อ
เจ้าจะเลี้ยวออกแล้วจะตรงมาเด้อบัดนี้
หนาไปหนามัน
มันต้องพอแท้ๆละมันต้องมีครูนี่เด้แม่นบ่นี่นี่เด้กบอ่ะ
เตี้ยแม่นเตี้ย
ว้ายไม่เห็นบ่
ใส่
เห็นไหม
จะเป็นหนังคุบแล้วเนาะเจ้าก็ได้เนาะ เอ้ย
พี่น้อง เห็นแล้วมาปุ๋ย ครูมันอยู่ใส่เลยฮะ
จักว่า ไปจั่งใดบุ เอ้าคือว่าเวลาหน้าไปยังเฮ
เอามันไปกินของน้ำ
เอาหาอีกพี่น้องกันไปนี่
ฮะ
คนละใส่เงาไฟเติมหมู่ละบัดบ่ต้องลุกออก
ไปหา
สายกบสายเขียดกับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหมานว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ผู้นั้นพ่อผู้นี้พ่อตื้อเงินไปทีละตัวสองตัว แม่มันสินบ่ได้มานำหมู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย ยากน้ำลูกเดาได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ว่าแต่เสียดายแล้วนอนบ่หลับสออยู่เฮาแล้วยางขึ้นผู้ใดได้จักตัวยาตู้ได้บ่เฮียน ยาตู้ขอนำหมู่บ่ ยา300ของหมู่บ่เฮียน บ่ได้อยู่ดีดอกพี่น้อง
บ่ได้ร้อยดอก กบกับว่าท่าน
ไว้
มีมือข้างเดียวกบว่าท่านเนาะ
ไม่ตู้ดินบ่ยาจิตพ่องูบ่เฮียนแหล้ว ก็สิบอกก็ดอกว่าเฟี้ยงเขาอีบูดซื่อๆว่ามันงูมื้อนี้
ตัวหมู
หาไปครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหมานๆครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสายกบสายเขียดพี่น้อง เอาวัยรุ่นก็บ่ได้มานำเด้อว่าไปหากบหาเขียดหมู่เจ้าไปโลดเราว่า เราสายบูสายลุยพี่น้อง
ไปเนี่ยจะหาหนู
เออใครเนี่ยแต่หาหนู แม่นเราบูไปหาหนูผู้เดียวดีๆไม่ตู้บ่นำสือเบิ่งจักมื้อนะ
หากับกาแฟ
เตี้ยบัดใดก็มีแต่ว่าไปหางหนูหางหนู
ไปกับกาแฟ
นี่แต่เอากาแฟเขากงไว้เจ้าของไปหาหนูผู้คือ
กาแฟไปนั่งกาแฟ
นี่เอามีแต่อีเอ็น
สุดแล้วพี่น้องสุดแล้วพี่น้อง
ไปได้ก็ไปนำกาแฟกาแฟ
สุดแล้วสุดแล้ว
กาแฟนำเขานำสืบ
ว่าบัดนี้เฮาอวยขึ้น
โอ้ย
โอ้ยแต่ว่าหม้องนี้มันซุ่มเลยยายกิด
เอาแม่งกันนั้น ไปทางไหน เอากระชังเอาก็จะเรียกกัน
ได้หลายเติบอยู่เด้น่ะ
มันบ่ได้หลายแล้วก็สิเฮ็ดไปทั่วตัว
หลายเติบ ก็อวยไปเฮา
อ่ะ
ไป
ไปจุ
เอาละตะเวนสิตกดิน
โอ้ย
มาดไหลไปปาด พี่น้องมาเบิ่งซอยเนี่ย
มันบ่หลายจังได๋แล้วแต่เทียนอยู่นี่ก็ว่าเป็นแหลมันแล้วกบ
เนี่ย
นี่พี่น้อง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อ่ะมานี่
มาพี่น้องมาแม่น้องไผมา
ฝากพี่ฝากน้อง มันมีดอก
ตะเว้นมันเดียงปุยลุยแล้ว
ตะเวนสิตกดิน
โอ้ยเลี้ยงมาไปแต่สุกแต่ไม่ตัว
สิฮอดบ้านแล้วตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง
หมานอยู่ดอกเด้อพี่น้องขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจเด้อจ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาหากบนำกันจ้ะ
อ่ะสไลด์ชิ้นนี้ครับโชคดีมีความสุขจะเจ็บจะไข้อย่าจนพี่น้องลำรวยสู้คู่สักคนครับผู้ใดตาบอดให้เมื่อตาได้ครับพี่น้องผู้ใดยางได้ก็ให้แรงหันผู้ใดขาโคดขางอให้ขาซื้อชิงนิ่งผู้เป็นโรคเก่าโรค10 11 12ขอให้ช่วงให้เศร้าเด้อพี่น้องสไลด์ชิ้นนี้หวัดดีครับ
จ้า